พาชมมา บรรยากาศยามค่ำกันครับ <laughs> โอ้แมวน่ารักครับ <laughs> อามาใช้อะไรแมวตัวนี้
มันเกต
มันเกตแมวพันธุ์นี่แมวพื้นบ้านเฮา
พันธุ์ผสมบาท
พันธุ์ผสมบ้าน โอ้งามเว้ย ขายอีหยังอันนี้เลิกแล้วบ่นี่
เออเซาขายแล้ว
<laughs> โอ้งามเว้ยงามงามงามอ้าว จะไปไหนเนาะ พระเอกมาล่ำเนาะไปไหนบ่นี่ งามคำ
อยู่เฮือนบักม่อน
จะไปให้ไปหน้าบ่
แล้วเฮือนบักม่อน
ไปงานไปเกาะ
เฮือนบักม่อน
งวดไปหยัง
เอ้ยให้บอกไปกินข้าว
โอ้เขาสิเฮ็ดงานเขาสิไป ธุระบ่ ไปเป็นทหารบ่ <laughs> ไอ้บ่
โอ้น่าจะฟ้องไทยแล้ว
โอ้ย ไถก็ไถยากเลยอยู่ทั้งบน ดินแกนในทั้งบน มันคือ
เร็วจะได้บอกว่ากินได้บักหลวงนั่น
ผลมันสิ
เครื่องเสียงเขา หน่อยๆ200 กว่าบาท
อ้าวอยู่ไส <laughs> ห้วย
ดังดีเนาะ
โอ้ เอาที่มึงย่างไงนี่ มันเฮ่แล้วบ่นี่
เออบ่เพล่ะมันหังบ่ฮุง
อ้าว
แต่ว่า กลางเว้นมีไฟยิบยับยิบยับบ่ได้นั่นนั่นน่ะ
โอ้ยมันทานเสื่อมอะไรนี่
แต่ว่ากลางคืนหังดับ
เอามาใส่มาแต่หน้าบ่
เออมันจะน่าเอาตัวใหม่มาเลยเอา
ใช่ได้ประมาณจักปีนี่
โอ้ย4-5 ปีผมว่า
เออสมควรอยู่หรอมันโดนเดิบ <laughs> สมควร นี่อะไรพี่น้องเนี่ย เบิ่งมาลำเก่าได้นี่คณะท่อรุ่นหน่อยลุงลำเพิ่นผู้ใด <laughs> จังมือก่อนใหญ่เพิ่นลำให้ฟัง
อื่นวันประหัส
ฮะ
วันประหัสอื่น
เพิ่นว่าหาสิไทยเพิ่นลำให้ฟังอยู่ดอก มื้อนี้ส้มวิวไปก่อน
มื้อมาเด้อโซ่เครื่องเสียงกับเบิ่ง
เพิ่เครื่องเสียงบ่ มันเป็นไงเครื่องเสียง
เสียงขวดหน่อยๆดังดีเด้
โอ้200 บาทก็ยังดีอยู่ ห่วย มักจะล้อราคาถือขันราคาแพงยังบ่มักปานใด <laughs> ชมบรรยากาศบ้านครับ <laughs> โอ้เพิ่นสร้างใหม่ แต่ก่อนเป็นต้นหมากหมี่นี่เพิ่นก็เฮ็ดงามดีอยู่ดอก <laughs> โอ้ นี่หอกไก่ <laughs> ไก่พ่อใหญ่มันออกมาย่างนี่ เจ้าของเราไปไสน้อเนาะ โอ้งามแต่ละไก่พ่อใหญ่ อ้าวโดดโอ้เก่งเว้ย โอ้เก่ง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  ฮ่า โพดคือสังกะสีบาดนี้ โอ้ ลูกอึกกระทึกมาเลย โพดขันอยู่เทิงหลังคา <laughs> เข้าท่าอยู่ เลี้ยงแบบตะข่ายเลย เข้าท่าเข้าท่า เอาอย่าบอกพยาบาลน้อยหนึ่ง
เอาหยังล่ะ
รูปนี่ ถ่ายได้ปะ
ได้เอาไปเฮ็ดหยัง ยูทูบบ่
เออ มีช่องพร้อม ปกติว่าสิบ่บอกดอก นี่เห็นมา ปกติสิบ่บอก มาถ่ายหอยอีมาซา
เออถ่ายเอาเลย
เว้า อีมาซาเว้าเพิ่นว่า เอ้ยถ่ายหยังถ่ายเบิ่ง YouTube เราจ้ะฮึคือฮู้จักว่ามี YouTube เห็นเพิ่นว่าเอ้าคันเห็นแล้วก็ จะบอกเจ้าของว่าเบิ่งเรื่องมาลำบ้านเฮาถ่ายหลายตอนอยู่นะ
ช่องชื่อแน่ช่องยูทูบ
โอ้ย ศึกษานำหมู่เขาเบิ่งซะบ่อยากโฆษณา
ซื้อหยังแนวไหนช่องเจ้าน่ะ
บ่บอกดอกถามเขาซะ
เขาบอกเขาก็จะเปิดเห็น
เจ้าแล้วจะถามเขาผู้เขาเห็นเบิ่งเพิ่นสิว่าหมอนี่ บอกฮอดช่องเพิ่นสิว่า <laughs> ชมบรรยากาศยามมื้อแลงครับ <laughs> เขาไถนา ไถนาปลูกข้าว กำลังเริ่ม โอ้
โอ้ ถ่ายหยังเนาะ
กำลังไถนาอย่างขนาดเลย เริ่มแล้วล่ะ ไผก็เรียน <laughs> โอ้ ป่ายางบังภูพี่น้อง พู้น ภู <laughs> ภูพะลานยาวก็บ่เห็น พู้นเห็นพอแวบๆ <laughs> พะลานยาว ภูอีด่าง นี่เขตชายแดน นี่ทางไปนาเขาครับ นี่ทางไปนา ชมบรรยากาศเบิ่ง <laughs> ทางไปนาเขา เขากำลังเริ่มไถสวนแล้วตั๊ว สามคันหมดตัวรถ ไถคนละมุม เทิงไถเทิงปรับครับ เขาเริ่มสิไถลงนาปี 69 แล้วครับ <laughs> 68 ต่อ 69 กำลังเริ่มแล้ว ทาง ปรับน้ำไถน้ำ <laughs> ชมบรรยากาศยามมื้อแลงครับ <laughs> น่ะ กำลังเตรียมดิน <laughs> เริ่มสิหว่านข้าวนาปีแล้ว นาปังครับตัวนี้ มันยังบ่ทันพอเกี่ยวอยู่ มันหล้าแน่ เพราะว่าน้ำมันบ่พอ น้ำมันเบิด มันก็เลยเป็นสภาพจั่งซี้ อากาศตอนเย็นครับ <laughs> แล้วเว็นก็สิตกล่ะ ประมาณ 4 โมง โอ้ มะม่วงพันธุ์หยังล่ะพี่น้อง ใหญ่ขนาดโอโตนเลย นี่ทางไปอ่างครับนี่ ทางไปอ่าง ภูถ้ำพระ